วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับ ยี่สิบ ประโยคนะครับ ใช้ถามตอบนะฮะ แต่แปลตรงตัวไม่ได้ แต่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ ถ้าจะคุยกับฝรั่งรู้เรื่องต้องรู้ให้หมดนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาลองดูครับ เป็นบทบาทสมมุติก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะแปลให้พูดตามทีประโยค
Hmm.
ซ้อมแค่ สองสาม ครั้งก็จำได้หมดแล้วนะครับ โอเคหนึ่ง สอง สาม What's up?
How's it going?
Pretty good, thanks. How about you?
I'm alright. What have you been up to?
Not much, just the same as usual.
What brings you here?
I'm here on holiday.
How do you find it so far?
Not bad at all. I really like it.
Hmm.
What do you do for work or what do you do for a living?
I am a sales manager.
Sales manager?
Yeah.
What do you do for fun?
I'm go out quite a lot and gaming sometimes. Do you live in the area as well?
Oh, yeah, so um, I'll see you around. What's the best way to keep in touch?
Do you use Line, Instagram, or Messenger?
Well, I use Line. Let me add your contact.
Okay.
Ta-da, found you. There you go.
Okay. Nice to meet you.
Let's catch up again soon.
Peace.
Peace. นะครับ โอเคครับ ไปดูประโยคกันแบบละเอียดนะครับ แล้วจะอธิบายความหมายนะครับ ก็รอบแรกจะพูดเร็วนะ รอบที่ สอง ก็จะพูดช้านะครับ แล้วก็มีคำแปลขึ้นนะฮะอ่ารอบสุดท้ายก็จะให้ลองแต่งประโยคนะครับ เติมคำในช่องว่างพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคครับ เริ่มจากประโยคแรกครับ ประโยคยอดฮิตเลยครับผมคำว่า what's up? What's up แปลว่าว่าไงนะครับ มีใครรู้บ้างว่าตอบยังไงนะนะครับ ลองคิดแป๊บหนึ่งนะ What's up นะครับ วิธีตอบที่ง่ายที่สุดก็คือตอบกลับไปว่า what's up นึกออกปะ What's up? What's up เป็นการถามและตอบนะครับ ในคำเดียวกันนะครับ ในประโยคเดียวกันนะฮะ หรือเราจะตอบเป็นการถามไปก็ได้ว่าเป็นไงบ้าง How's it going? How's it going? คนไทยหลายคนงงข้อนี้มากนะครับคำว่า how's it going นะ คนไทยหลายคนชอบไปแปลว่าไปไหนนึกออกว่าแต่อย่าลืมสิคำว่า how แปลว่าอย่างไรนะครับ ภาษาอังกฤษแปลตรงตัวเสมอไม่ได้ How's it going เป็นไงบ้าง ตอบง่ายๆอย่างนี้ครับ Pretty good, thanks. How about you? อีกรอบนะ How's it going? How's it going? ตอบ Pretty good, thanks. How about you? นะครับ สมมุติเราตอบว่าเราก็โอเคใช่ไหมพูดง่ายๆ I'm alright. I'm alright นะครับ I'm alright นะฮะ คราวนี้ฝรั่งชอบถามอย่างนี้ครับผม What you been up to? What you been up to มาจากคำว่า What have you been up to นะครับ ไม่ต้องมองขึ้นหาเพดานนะครับคำว่า up ในที่นี้ไม่ได้ให้คุณมองขึ้นนะครับ แต่ให้ถามว่านะครับไปทำอะไรมา What have you been up to? ทำอะไรมาใช่ไหมไม่รู้จะตอบยังไงใช่ไหมตอบแค่นี้ครับ Not much, just the same as usual. Not much, just the same as usual. ไม่มีอะไรมากนะทำทุกอย่างเหมือนเดิมตามปกติเดิมๆใช่ไหมคราวนี้เราคุยไปคุยมาเราอาจจะถามอีกเรื่องหนึ่งว่าเออวันนี้มาทำอะไรใช่ไหมหรือว่ามาทำอะไรที่ประเทศไทยนะในกรณีนี้ก็พูดว่า What brings you here? สมมุติเจอฝรั่งในแอปแอปหาคู่อย่างเงี้ยอยากถามเขาว่าเขามาหามาหาเล่นๆหรือมาหาจีบจริงจังถามอย่างนี้ได้ What brings you here? เจอฝรั่งเดินมาที่ร้านนะครับ ดูเขางงๆก็ถาม What brings you here? มีอะไรให้ช่วยไหม จะทำอะไรหรออะไรเงี้ยนึกออกปะมันถามถึงเหตุผลที่เขามา อยากถามว่ามาไทยทำไมก็ What brings you here to Thailand ได้นะ ตอบง่ายๆทำงานก็ I'm here for work นะครับ แต่ถ้ามาเที่ยวก็ I'm here on holiday นะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งที่คนไทยมักจะงงมาก ๆ เลย คือคำว่า how do you find นะครับ How do you find it so far? คุณรู้สึกยังไงกับมันนะครับคำว่า find ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าหาเจอได้ยังไงนะ How do you find it? How do you find it แปลว่า what do you think about it? How do you like it? What do you feel about it? นะครับ แปลว่ารู้สึกยังไงกับมันนะครับ ตอบง่ายๆอย่างนี้ครับ Not bad at all. I really like it. Not bad at all. I really like it นะครับผม คราวนี้ถ้าเราจะตอบว่าไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบเลยนะ สำนวนมันจะประมาณนี้ It's not my cup of tea นะครับ ไม่ใช่น้ำชาของผมนะ แปลว่าไม่ชอบเลย เป็นสำนวนนะ สำนวน It's not my cup of tea นะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งที่คนไทยมักจะงงนะ เวลาถามกัน What do you do? ชอบสับสนว่าเฮ้ยทำอะไรอยู่ใช่ป่ะ What do you do แปลว่าทำอาชีพอะไรนะครับ What do you do ทำอาชีพอะไร เสร็จปุ๊บ มักจะมีอย่างนี้ What do you do for a living นะครับ คุณทำอะไรเป็นอาชีพนะครับ What do you do for a living นะครับ ตอบง่ายๆเป็นคนพนักงานฝ่ายขายก็ I'm a sales manager นะครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย I'm a sales manager นะครับ คราวนี้ถามอย่างอื่นได้ไหม นอกจากถามงาน ถามได้สิ ถามว่าชอบทำอะไรในเวลาว่าง ชอบทำอะไรเพื่อความสุขส่วนตัวใช่ไหม What do you do for fun? What do you do for fun นะครับ สมมุติบอกว่าเที่ยวบ่อยก็แบบ I go out quite a lot คำว่า quite a lot แปลว่าค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างบ่อย ค่อนข้างถี่นะครับ แล้วก็ชอบเล่นเกมใช่ไหม and gaming sometimes. Gaming ในที่นี้ก็คือการเล่นเกมนะใช่ไหมคราวนี้มีคำว่า as well แปลว่าด้วยไหมใช่ไหม ตัวอย่างเช่นตืด Do you live in the area as well? คุณอยู่แถวนี้ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม Do you live in the area as well นะครับ โอเค ต่อไปครับ อืม ใช่นะครับ สมมุติเราตอบว่าใช่ ผมอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ Yeah, I'll see you around. Yeah, I'll see you around นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน I'll see you around เดี๋ยวไว้เจอกันแถวนี้นะคำว่า keep in touch นะครับ keep in touch คนไทยหลายคนงงนะ แปลว่าแตะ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 ไม่ใช่นะครับ keep in touch แปลว่าติดต่อสื่อสารนะครับ อย่างเช่น What's the best way to keep in touch? เราจะติดต่อกันยังไงดี อย่างเงี้ยอยากแลก contact หน่อยไหม What's the best way to keep in touch นะครับ คราวนี้ในประเทศเราเนาะเขาก็จะมีวัฒนธรรมการแลก Line แลก Instagram แลก Facebook Messenger นะครับ Do you use Line, Instagram or Facebook นะครับ ถามก่อนนะ Do you use Line, Instagram or Facebook นะครับ ถ้าเราจะให้ contact กับเขาเราก็โอเค let me add your contact นะครับ contact detail นะ แบบข้อมูลการติดต่อนะครับ แล้วก็มาจบที่ประโยคคลาสสิก nice to meet you แต่คราวนี้ nice to meet you มันจะตามด้วยอะไรที่ฝรั่งชอบพูดกันบ่อยๆ เช่น let's catch up again soon คำว่า catch up ในที่นี้นะครับ ไม่ได้แปลว่าจับโยนขึ้นไปนะ ไม่ใช่นะ catch up นะครับ แปลว่ามาเจอกันใหม่นะครับ มาเที่ยวมา hang out กันใหม่ catch up มาเจอกันใหม่นะครับ โอเคนะฮะคำว่า peace ในที่นี้นะครับ ก็แปลว่า bye bye นั่นเอง peace ที่แปลว่าสงบสุขนะ โอเค bye bye อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยประโยคพวกนี้นะครับ ไม่มีสอนในห้องเรียนเลยนะ แต่ว่าต้องรู้นะครับ ถ้าจะคุยรู้เรื่องจริงต้องรู้นะครับเพราะว่าคุณจะได้ยินมันตั้งแต่ในภาพยนตร์นะครับ หรือว่าฝรั่งคุยกับคุณเนี่ยเขาก็จะใช้ประโยคประมาณนี้ส่ง message มานะครับ หวังว่าจะช่วยได้นะครับ คุยกับฝรั่งได้มากขึ้นทันทีนะครับ ไม่มากก็น้อยครับสำหรับวันนี้Teacher สลาตันขอลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ แป๊บหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเรียนประโยคพวกนี้ในบทสนทนาเยอะๆเยอะๆจนเข้าเส้นนะ ก็คอร์ส pattern ง่ายๆ ฝึกได้จนพูดเป็นก็มีบทเรียนพวกนี้นะครับ แบบเจาะลึกนะครับ มีประโยคอีกเยอะเลยเป็น เจ็ดร้อย หกร้อย ประโยคนะครับ ที่ช่วยเรียงเป็น pattern ให้คุณพูดเป็นได้ภายใน สาม เดือนสำหรับคนที่ชอบรายการของเรานะครับ ก็กดดาวให้กำลังใจของเราได้บน Facebook นะครับ และใครที่ดูเราทาง TikTok ครับ เรามีลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับผม ให้คุณเข้าไปนะครับ สามารถทดลองเรียนบทเรียนเต็มๆได้นะฮะ แล้วก็มีรายละเอียดคอร์สมากมายครับ ลิงก์ทดสอบภาษาอังกฤษ ตามด้วยการ์ดคำศัพท์อีกมากมายแจกทุกสัปดาห์ให้ดูกันฟรีๆเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากเรียนอังกฤษแบบไม่ต้องแปลก็ English Munmun กับ Teacher สลาตันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็แชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปล กับ English Munmun English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า